อุปกรณ์เสริมเหล่านี้จะทำให้คุณเล่นกีตาร์ได้ดีขึ้น จริงๆนะครับ เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับก็คือ pick นะครับ pick เอาไว้สำหรับการตีคอร์ดนะครับแล้วก็เอาไว้สำหรับการเล่นโซโล่ด้วยนะอย่างต่อไปนะครับก็คือ tuner นะครับประโยชน์ของ tuner นะครับก็คือเอาไว้ตั้งสายกีตาร์นะครับถ้าตั้งถูกมันจะเป็นสีเขียวตามในรูปนะครับ tuner มี 2 แบบนะครับเป็นตัวหนีบแล้วก็เป็นตัวแอปพลิเคชันนะแอปที่ส่วนใหญ่เขาใช้กันจะเป็น Guitar Tuner นะครับอย่างต่อไปคือ capo นะครับประโยชน์ของ capo ก็คือเอาไว้เพิ่มหรือลดคีย์นะครับในการเล่น แล้วก็สามารถใช้ในการเปลี่ยนฟอร์มคอร์ดนะครับให้จับง่ายขึ้นได้นะครับต่อไปคือขาตั้งกีตาร์นะครับประโยชน์ของมันก็คือเอาไว้ตั้งกีตาร์นะครับมือใหม่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยซื้อกันนะครับจะชอบเอากีตาร์ไว้พิงกำแพงนะครับผมแนะนำให้ซื้อขาตั้งกีตาร์ไว้ดีกว่านะครับขาตั้งมันจะช่วยป้องกันส่วนต่างๆของกีตาร์นะครับไม่ให้มันสึกนะอย่างต่อไปคือกระเป๋ากีตาร์นะครับประโยชน์ของมันก็คือเอาไว้ใส่กีตาร์นั่นแหละเวลาเราไปไหนมาไหนมันจะได้สะดวกมากขึ้นนะครับกระเป๋าจะมีทั้งแบบเป็นซิปแล้วก็แบบเป็นตัวล็อกนะครับก็แล้วแต่ทุกคนว่าอยากซื้อแบบไหนนะ
ส่วนตัวล็อกเราจะเรียกว่าเคสกีตาร์นะครับ
ต่อไปก็จะเป็นสายสะพายกีตาร์นะครับประโยชน์ของมันก็คือเอาไว้ใช้สะพายกีตาร์นั่นแหละ
อย่างต่อไปขอพูดพร้อมกันเลยนะครับก็คือสายแจ็คกับแอมนะถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆคือใช้สายแจ็คเป็นตัวเชื่อมระหว่างแอมกับกีตาร์นะครับเพื่อให้แอมมันขยายเสียงกีตาร์นะอย่างต่อไปผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะทุกคนมันจะเป็นทั้งที่ตัดสายที่หมุนสายแล้วก็ที่ดึงบิดพินออกนะครับไม่รู้เรียกว่าอะไรนะใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะอย่างสุดท้ายนะครับก็คือเอฟเฟกต์กีตาร์นะครับถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆคือเอฟเฟกต์กีตาร์คือสิ่งที่ทำให้เสียงกีตาร์มันมีเอกลักษณ์หรือมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับเช่นเสียงแตกเสียงก้องหรือเสียงหนานะครับเอฟเฟกต์กีตาร์จะมี 2 แบบหลักๆนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ก้อนแล้วก็ multi effect นะครับเอฟเฟกต์ก้อนจะเป็นก้อนแยกเฉพาะเสียงนั้นๆเลยนะครับเช่น Reverb Delay Overdrive Distortion อะไรอย่างนี้นะครับส่วน Multi Effect จะเป็นการเอาเอฟเฟกต์ต่างๆครับมารวมกันในเครื่องเครื่องเดียวนะครับก็คือ Multi Effect นั่นแหละถ้าให้ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับก็คือซื้อ Multi Effect มาก่อนแล้วลองใช้ดูก่อนว่าชอบเสียงไหนนะครับพอเรารู้ว่าชอบเสียงไหนแล้วเราค่อยไปซื้อก้อนแยกอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละทุกคนไปละ